เออ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาให้ น้าเดาะ ฟุตบอลกันนะครับ ดูซิว่าจะได้กี่ที
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบสี่สิบเอ็ด สี่สองสี่ สี่สี่สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ด ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ด หกสิบแปดหกสิบเก้าสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าทีนะครับ
เจ็ดสิบเก้า กอก็จะ
วันนี้ผมจะมาเดาะบอลนะครับ
喂，我ไปเที่ยวแล้วแหละนี่ต้องมาละครเล่นนะดูสิ พี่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 
โอเคผ่านไปแล้วหนึ่ง
โอ้ย ว่าว่าขวไม่ได้บาทขว
บุกกันไหนเลยบุกกันไหนเลย
โอ้ แล้วคืออะไร เออแต่นี่เนี่ย ถอดชูแล้ว
มากันเยอะๆมากันเยอะๆสาม
โอ้เหนื่อยแล้ว เออ
มาแล้วนี่ไง
พยายามต่อไปพยายามต่อไป หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบโอเคสิบเอ็ดสิบสองสิบ สาม หนึ่งสองสามสี่ อ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง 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 หนึ่งสองสาม ดอกคีปาเซกันแล้วล่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง หนึ่งสอง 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 มาเยอะๆมาเยอะสองสาม ครูมามันออกคุณเนาะ พยายามใจนิ่งๆ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสอง สู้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  หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสองสาม มาเยอะๆมาเยอะๆหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ใจเย็นๆใจเย็นๆหนึ่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆสู้ๆสู้ๆหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดโน โอเค
มาครบแล้ว
ครับ
โอเค ตั้งใจ